ฉีกไม่ได้
ยาอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลยเขาไม่รู้ว่ามัน
เข้าตู้ เอ้เช้าวันที่แสนสดใสครับทุกคน วันนี้ฮะผมจะมาแนะนำ skill แล้วก็ relic ของอ๊อฟนะครับทุกคนบอกเลยว่าเซตนี้โคตรโหดเลยครับทุกคนมันโหดเกินไปด้วยซ้ำเอาจริงๆนะเรามาดูกันที่ skill ครับทุกคนหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกครับผมจะใช้เป็นทางด้านของ เจ็ดเจ็ด นะครับแล้วก็มองหลังนะฮะส่วนอีกอันนึงอันสุดท้ายเป็นตันตู้ครับเอาจริงๆแล้วเออตันตู้นี้ใส่มาเอาฮานะทุกคนอย่างที่เรารู้ๆกันครับทุกคนอ๊อฟเนี่ยเวลาเวลาเขาถือประคำเนี่ยเขาจะสามารถต่อยแล้วก็ stun ได้นะครับแล้ว relic ประคำหลวงพ่ออุตตมะนะครับทุกคนจะทำให้เราต่อยเบิ้ลได้นะครับแต่ว่า damage จะลดลงตามเลเวลนะครับหนึ่งประคำจะเท่ากับ สี่สิบ damage ครับทุกคนแต่ถ้าใส่ relic เข้าไปด้วยเนี่ยเราก็จะต่อยเบิ้ลไปอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ damage เนี่ยจะถูกลดลงตามเลเวลของ relic นะครับเลเวลสุดท้ายของโคตรดีไม่ได้อยู่ด่านนี้ได้อยู่
เออเขาตัวเองเกิดผีไหมมีใครเกิดผีไหม
เขาเกิดไอเนี่ยไม่เขาเกิดคนน่ะ
อ่าอ่างั้นเช็คตรงคนไปแล้วกันนะเขาสวนผีแต่ปกติจะมีคนเกิดข้างหลังเขาคนหนึ่งไม่รู้
เขาเกิดข้างหลังอะ หน้าพิธีเลยข้างบนสองชั้นนะ
สวนผีอยู่สวนผีอยู่
เขากลับไปเช็คคนให้
อู้ลิกเกอร์ ลิกเกอร์นะลิกเกอร์นะเจอยาเจอยาอย่างนี้นะ
โอเคโอเคเขาเปิดประตูฝั่งคนหมดละ
เจอเลย
เจอเฮ้ยได้ไปยันได้ได้ยันกู
โอ้มันแดกยันไปแล้ว
มาไล่เขาเชี่ยมันเด็กจ้า เฮ้ยมันเด็กยันไป เฮ้ยนาย
อย่าให้มันแดกเห็นก็พอ
ไล่เขาเดี๋ยวเขาจะเทสว่ามันมีโล่ดำหรือเปล่า
มีน้ำวิ่งให้นะวงเวียน
มันไม่มีโล่ดำมันไม่มีโล่ดำโอเควงเวียนใช่ไหม
เดี๋ยวเขาหลีกให้
เอาไหนไหนเอาดิลิกลิก ปะป่าระเบิด ป่าระเบิดอะไร
ฮะ ต้นไทร ต้นไทรกับวงเวียนไม่มีพิธีแพทเทิร์นเนี่ย
รอนะเขาลากมาตรงต้นไทรนะ เดี๋ยวกดมีดีคอยก่อน
เขาออกแล้วก็มันไม่มีพิธีอ่ะแพทเทิร์นส้นตีนอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็น
เอออยู่กับเขาไอ้ดีเนี่ย กูใช้โอ่งโอ้โห
ติดแล้วนะติดมาจากไอ้ปอนแล้วนะวู้
ใช่
ไอ้ปอนกับอาร์ตอ่ะแม่ง
ปิดประตูไปอีก จะได้ยาวๆ ได้ยาวๆเลยครับช็อตนี้
แล้วไอ้ไอ้มันจะกระโดดลงมาทำอะไรเนี่ย
มาเลยครับ ค่าบิดตัวนี้ได้เงินเท่าไหร่
เอากูป้าไอ้นั่นก็กูป้า
<laughs>
แล้วก็ไม่มีใครไปหากล่องทำพิธีเลยกูควรไปไหมเนี่ย
อยู่กับเขา กูจะตันตู้ใส่มึง
เอาเลยเพื่อนกูหากล่องทำพิธีนะมึงสวดไปแน่
นี่ไงต่อยไปก่อนฉีกไม่ได้
ยาอยู่ไหนเขายังไม่รู้เลยเนี่ยเขาไม่รู้มันกินไปหรือยัง
เคาน์เตอร์ นี่ไงลีลาคูตันเลย ไปแล้วฉีกไม่เอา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 ทิ้ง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 แล้วทิ้งแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เห็นไหมเขาก็ตึงเหมือนกันนะ
เปิดกล่องไปเปิดกล่องไป โอ้
เออ เขาวางน้ำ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 
ฮะ โอเคโอเคโอเคมีกันตันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีโล่ดำแน่ๆ มีกันตันอีกอันหนึ่งน่าจะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์มายึกยักเหี้ยอะไรเยอะแยะ
ใช่ไม่โคตรยึกยักเลยตัวเนี้ย
ฮะ กันตันออกอีกแล้วเหรอ
ไปก่อน
สองทีติดอ่ะนะ เขาเจอพิธีแล้วเขาเจอพิธีพิธีพิธีกลาง
ไม่อยู่เขา นี่ไงโดนต่อย
เพราะว่ายาไม่น่าจะได้
เขาลากมาเล่นตรงก๋วยเตี๋ยวเรือนะเตี๋ยวเรือเตี๋ยวเรือเตี๋ยวเรือ
โอเคโอเคเล่นไปเล่นไปเล่น
ไม่โดน มุดรูโอ้โหแมงปลาระเบิดควันใส่ไอ้เชี่ย โอ้ มีมีองค์ไก่อยู่ เฮ้ยเกือบโดนเฮ้ยเกือบโดนเกือบตายองค์ไก่ใช้ไปแล้วนะ
อืม
เฮ้ยมันกลับไปพิธีตรงกลางว่ะ
เจอเขาเจอเขาเจอเขา
โอเคโอเคโอเค ไปแล้วรีบหนีนะกูเฮียเนียนแล้ว
หาย
มันไปพิธีมันไปพิธีไปพิธีมันไปไอ้สะพานคนสะพานคน
เขาจะเปิดสองวิธีอ่ะ
โอเคโอเค ยาอยู่ไหนนะเข้าหายาละ
ไม่เปิดสอง ไม่รู้ไม่รู้ หายาไม่เจอไม่รู้ว่าผีกินไปหรือยังแล้วด้วย
นั่นสิ ไอชาสวดอยู่นะ
อืมให้ไอชาสวดไปแล้ว
เฮ้ยยาอยู่นี่อยู่ในบ้านเล็กบ้านเล็กตรงเนี้ยเขาใช่ละ
อ๋อ
สวย เกมแบบนี้
ไม่มีอะไรช่วยนะเพื่อน
เกมแบบนี้ต้องเป็นฮีโร่
ไม่มีอะไรช่วยติมว่ะ
เขาเขาช่วยมาเอง
งั้นเขาฟาร์มของแล้วนะเดี๋ยวท้ายเกมไม่มีอะไรเล่น
โอเคโอเคมาลากไปพิธี กดโล่ จีนอะไร
มีน้ำให้วางน้ำให้
โอเคสวยสวยสวย ยืนนิ่งยืนนิ่งกำลังออกเกม กำลังออกเกมกำลังออกเกม
ใช่เหรอ
ยังเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
มันเล่นอยู่ กูคิดถึงน้ำมนต์สามแฉกกูว่ะ
แย่ละ ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
น้ำมันสามแฉกมันดูหวังผลได้เยอะ เฮ้ยเหยียบเข็มฉีดยาตัวเอง
โอ้ของ โอเค
เชี่ยอะไรเขาเชี่ยละ
อยู่คนเดียวนั่นน่ะ
ไม่จะตัดผม
กดโล่แล้วกดโล่แล้ว
มึงปาระเบิดระเบิดควันนี้ทำอะไรได้อะ
ทำไมมันตีตีก่อนเขาตลอดเลยวะมันเป็นที่ปิงหรือว่าอะไรวะ
ใช่ไหมนี่ก็รู้สึกเหมือนกัน
มันตีออกก่อนเราอ่ะมันตีออกก่อนเราอ่ะทำไมวะนัวกับเพื่อนอยู่อ่ะ เอ้าไอชาออก
โอ้โหเราได้อยู่สองคนก็ยังได้ใช่ไหม แต่ว่าเพื่อนออกไหมคนเนี้ยเขาว่ามันออก
เพราะว่าออกฮะ
เข็มฉีดยาเขาอุ้ยเขาเจออุ้ยเขามีสองเข็มเลยตัวเอง
มันน่าจะหาของ เออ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 
เดี๋ยวเขาไปซ่อนไว้เผื่อเราได้ใช้ทั้งคู่
เอามาดิเอามาให้เขาใช้เนี่ยตอนเนี้ยเขาจะหน้าแดงแล้ว
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่สองเข็มเลยสองเข็มเลย
โอเค
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
แต่ไม่มี
มี มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีก
ถ้ามีประคำนะวัดได้นะ
วัดวัดวัดเกมนี้วัดเกมนี้วัด
โอ้วาร์ปแต่มันไม่เจอใครเลยอ่ะ
ผีเจอเพื่อนเพื่อนเหมือนจะออกไม่ได้
เขาหาของอ่ะ
มึงอย่าลากไปเล่นข้างบนนะเพื่อนเข็มกูอยู่ข้างบน
รอตันให้เพื่อน โอเคตันให้หนึ่ง
ประคำประคำประคำเจอเข็มยักษ์ เขารอเล่นอยู่นะเขารออยู่ตรงกลาง
เขารอจุดโดดอะเพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อนไม่เอฟอะเขาเจอแล้ว
เฮ้ยประคำตัวเอง
ไหน
นี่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 
เขามีเขามีประคำสามตอนเนี้ย
นี่นี่มี
เอ้า
ตรงนี้มีตรงนี้มีประคำห้าเลยเนี่ยตรงเนี้ย
กดโล่ไปแล้วเหรอ
อืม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 
โล่ออโต้เหรอ
ลุมต่อยยืนต่อย ยืนต่อยเลย โอ้โห เก็บมาต่อยซ้ำ ยืนแบบ
เนี่ยขอแค่ประคำออก
ยืนตั้งป้อมต่อยเลยอะ
ตัวนี้ปิงมันแปลกๆอ่ะ
ใช่มัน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 ตีก่อนเราทุกครั้งเลยนะ
เออ
นี่ก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ โหเรา ตัวเองเกินไปละเราจะเซตแบบ perk มาเหมือนกันทุกช่องไม่ได้นะ
ไม่รู้กูกลัวกูเล่นเซตอื่นไม่ได้
ไม่ perk เรามันเหมือนกันทุกช่องเลยสังเกตดิ สามอันเรียงกันเป๊ะเลยอะมันบังเอิญเกินไปนะ
คนดี